ดวงการเงินเดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะ มาดูกันค่ะว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่านิสัยดั้งเดิมของคนวันศุกร์เนี่ยก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งเนาะ ก็ถ้าไพ่ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าคนวันศุกร์เนี่ยใช้เงินตามใจ ยิ่งช่วงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาอีกต่างหากนะคะ ดังนั้นเงินเข้ามาน่ะก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้อย่างมีสติแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะนิสัยคนวันศุกร์อ่ะใช้เงินตามใจชอบน่ะใช้เงินเก่งนะคะนะการมีเงินเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้ยังไงก็ได้เนาะมหาเศรษฐีก็เขายังใช้เงินอย่างสมเหตุสมผลเลยนะคะนะแล้วก็ดูที่ไพ่ใบสุดท้ายนะคะขวามือสุดนะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้นะคะก็ขอให้มีสติในการใช้เงินนะคะแล้วก็ใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะคะ จับไพ่เพิ่มให้อีกหนึ่งใบค่ะได้ไพ่พระศิวะเนาะ จาก keyword หน้าไพ่นะคะก็คือโยคะภาวนาซึ่งก็แปลได้ตรงๆแหละค่ะว่าการมีสตินะคะเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์ค่ะต้องมีสติในการใช้เงินนะคะซื้อของตามใจได้ซื้อสิ่งที่อยากได้ได้นะคะแต่ว่าไม่ควรจะเกินตัวเนาะ ใช้เท่าที่มีได้นะคะแต่อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อซื้อของที่เราอยากได้อย่างเงี้ย พี่ฮันนี่ไม่แนะนำแล้วกันนะคะเพราะว่ามหาเศรษฐีนะการใช้เงินเขาก็ยังต้องสมเหตุสมผลเลยค่ะไม่ใช่นึกจะซื้ออะไรก็ซื้อไปหมดทุกอย่างอันเนี้ยไม่แนะนำนะคะก็ยังไงก็ตามนะคะยินดีด้วยค่ะว่าในเดือนพฤษภานะก็จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายได้คล่องมือนะคะที่สำคัญต้องมีสติด้วยค่ะ